รถไม่แรงนะฮะแต่โบแดงไว้ก่อนเว้ยนี่ ส่งกลับรอๆนะครับอะไรที่เปลี่ยนแปลงคือบอกเลยว่าเยอะมากๆนะฮะนี่ ชุดล้อชุดยางชุดเบรกนี่ก็เท่าไหร่แล้วนะฮะไหนจะรวมถึงชุด body รอบคันจนหน้ากระจังฝากระโปรงคิ้วล้ออ่ะขึ้นไปดูฝากระโปรงแก้วนะตัวนี้นะชุดแต่ง Tank300อ่ะเห็นเปล่าเห็นเปล่านี่เป็นไงเป็นไง นะ เห็นไม่เห็นก็อ่ะตามนั้นนะฝนตกด้วยนะฮะพรมน้ำมนต์ก่อนออกจากอู่ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะนี่ ชุดเบรก 20Z จาน 410 นะฮะ 6 pot นะครับผมนี่รวมถึงบันไดข้างไฟฟ้าเป็นไงโคตรเท่ เล่นผ่านแอป Android เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยครับ RGB RGB นี่แรปใสรอบคันด้วยเธอรอบคันเลยแรปใสนะฮะกันรอยกันหินดีดมาดูด้านหลังนี่ฮะเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปั๊มเบรก4 pot นี่เป็นไงโคตรเท่เป็นไงเป็นไงเห็นป่ะนี่ไฟท้ายแต่งด้วยอ่ะไฟท้ายแต่งด้วยนี่เป็นไง กันชนท้าย คิ้วล้อเปลี่ยนใหม่ ครอบยางอะไรเปลี่ยนใหม่ลองไปดูรถเดิมๆTank300เป็นยังไงลองไปดูนะฮะเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่งใหม่ก็ดีกว่าอีกนะดูแป๊บหนึ่งรีโมท รุ่นนี้มีระบบไฟดิสโกเทคด้วยดูเดี๋ยวมาดูเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ เปิด อ่ะ เร็วกว่านี้ก็ได้ ตาม step แล้วแต่ชอบเลยนี่ดูเป็นไงเป็นไงอ่ะให้ค้างไว้อ่ะค้างไว้ อ่ะเต้นหน่อย นะแล้วแต่เล่นแล้วกันนะกูพอแล้วกูเหนื่อยนะ อ่ะฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะแต่งTank300นะครับนี่เลยฮะค่าตัวรถก็อยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้าน แต่แต่ง600,000มีทอน <laughs> อ่ะฝากไว้นะครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับระวังเพจปลอมนะเพจแท้ต้องผู้ติดตาม 300,000นะครับอ่ะฝากไว้